ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้อยู่ที่สวนพามาดูอ้อย คั้นน้ำสุพรรณบุรีหนึ่งที่ปลูกอยู่ในถุงดำขนาดใหญ่นะครับ ถุงดำนี่มันเป็นถุงที่เขาปลูกกัญชานะครับขนาดก็ใหญ่พอสมควรทีเดียว นี่ก็ปลูกไว้ตอนนี้ก็ได้ อายุ ประมาณสองเดือนแล้วนะครับรวมที่เราเพาะ ไว้ที่แปลงด้วยก่อนที่เราจะย้ายมาที่นี่นะครับ ย้ายมาจากที่แปลงที่สวนนะครับ นี่นะครับก็ ไม่ได้ปลูกลงดินนะครับก็ใช้ดินที่เราปรุงที่เราหมักเรียบร้อยเราก็เอามาใส่ถุงดำแล้วก็ปลูก มาดูนะครับว่าวันนี้เขาแตกกอได้กี่ต้นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเก้าหน่อแล้วนะครับรวม รวมต้นแม่ด้วยนะครับสำหรับสุพรรณบุรีหนึ่งถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ แตกกอดีมากๆนะครับแตกกอดีมากๆเลยนี่ครับอยู่ตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสามถุงนะครับสามสายพันธุ์ นี่ครับสามสายพันธุ์ส่วนอีกกอนี่เป็น เป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ก็ถือว่าเป็นอ้อยที่แตกกอดีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เป็นรองสายสุพรรณบุรีหนึ่งเลยแต่ว่าจะ แตกช้ากว่านิดนึงนะครับนี่นะครับดูนะครับกำลังโผล่มาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะครับนี่เป็นการปลูกหนึ่งท่อนสองข้อตานะครับนี่นะครับ ที่เห็นมีสองต้นนี่คือตอนเพาะนี่คือใส่ หนึ่งท่อนสองข้อตาก็จะได้ต้นแม่มาสองต้น ตอนนี้ก็เริ่มมีการแตกกอนะครับขยาย เยอะขึ้นกว่าเดิม นี่นะครับ ก็อยู่ในถุงดำนะครับถุงดำขนาดใหญ่ ก็จะเป็นถุงที่ระบายน้ำดีนะครับถุงแบบนี้ นี่นะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งตรงนี้เป็นเขียวไต้หวันนะครับเขียวไต้หวัน ถุงนี้เป็นเขียวไต้หวัน เขียวไต้หวันก็โตเร็วนะครับโตดีอยู่สูงสูงกว่าทุกสองสายพันธุ์ที่ก่อนหน้านั้นเลยแต่ว่า เขายังไม่แตกกอนะครับสายพันธุ์นี้จะแตกกอช้ากว่าแต่ก็เริ่มมีขึ้นมาหนึ่งหน่อแล้วนะครับ เริ่มจะมีการแตกกอมาแล้ว อยู่ตรงนี้ก็มีสามถุงสามสายพันธุ์นะครับที่เราเอามาปลูกไว้เพื่อ ที่จะเอาไว้ให้มันใกล้ๆตู้ขายน้ำอ้อยของเรานะครับนู่นนะครับเหลืองๆมองไปเห็นตู้ขายน้ำอ้อยอยู่ตรงนั้นนี่นะครับ ก็เหลือเหลืออีกสองสามสายพันธุ์ที่ยังไม่ได้ย้ายมานะครับ เดี๋ยวก็ จะไปเตรียมดินก่อนเพราะว่าดินดินหมดนะครับช่วงนี้เราก็ นอกจากเราจะปลูกอ้อยลงถุงขนาดใหญ่เราก็มีการ เอาไม่ว่าจะเป็นกระเจี๊ยบหรือว่าไม้ประดับนะครับเป็นดอกบัวสวรรค์เนี่ยนะครับที่มองไปเห็นอยู่นี่ เราก็เอามาไว้ที่บ้าน ที่บ้านที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีว่าตรงนี้มันใกล้ตลาดนะครับเราก็มาทำไว้ตรงนี้เลย ก็มี คนผ่านไปผ่านมาก็ แวะอุดหนุนเราก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าจะเป็น พันธุ์กระเจี๊ยบหรือว่าพันธุ์อ้อยของเรานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นกระเจี๊ยบนะครับ ที่เราไปทำน้ำน้ำอ้อยกระเจี๊ยบนั่นแหละ กระเจี๊ยบพันธุ์ดอกใหญ่นะครับ ดอกสีแดง นะครับ พอมีกระเจี๊ยบก็มีดอกไม้นะครับ มีดอกไม้ ไม้ประดับก็ดอกบัวสวรรค์นี่ เราก็เพิ่งจะงัด งัดมาจากที่สวนนะครับ เพราะว่าเราเก็บดอกไปขายแล้วส่วนมากเขาจะ เขาจะถามหาต้นพันธุ์มากกว่า ถามหาต้นพันธุ์ ถามหาหัวพันธุ์อย่างเงี้ย แล้วก็ ถามหาที่มันเป็นดอกแล้วอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เราก็เลย งัดมาบางส่วนนะครับ งัดมาปลูกลงถุงบางส่วน เพราะลูกค้าก็อยากได้ไปทำพันธุ์ด้วยนะครับ ก็ได้สวยๆงามๆแบบนี้มันถ้าตัดดอกไปนี่รู้สึกว่ามันจะ เขาจะรู้สึกว่าเอาไปแล้วมันแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวนะครับ ก็เลยอยากได้ไปทั้งถุงเลย เอาไปตั้งประดับบ้านนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ จะไปเตรียมดินนะครับ เตรียมดินที่สวน นี่นะครับ ที่เห็นเรียงๆอยู่นี่มีมีดอกหลายอย่างนะครับ มี บัวสวรรค์ มีดอกเข้าพรรษา มีเศรษฐีสิบสองชั้น มีมีหลาย หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็นำเสนอไปหลายอย่างเลยครับ <laughs> ที่ ดูอ้อย อ้อยดูการแตกกอด้วยนะครับ อ้อยถ้าปลูกมา มาปลูกเดี่ยวๆแบบนี้ใน ขนาดนี้ผมว่ามันก็น่าจะอยู่ได้นะครับ ความจริงแล้วผม ไม่เคยปลูกแบบว่าใส่ถุงหรือว่าใส่ ภาชนะหรือว่าลักษณะที่ว่าเขานิยมกันก็คือใส่ล้อยางนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ <laughs> คิดว่าจะทำอยู่ <laughs> ก็มีพื้นที่พอให้วางอยู่นะครับ ตรงนี้ แต่ก็จะเน้นไปที่ดินมากกว่า ดินที่จะเอามาเราก็จะใช้เป็นดินหมักเลยนะครับ เอามาแบบว่าทีเดียวให้มันงามเลยว่างั้นนี่นะครับ ดินหมักจุลินทรีย์ที่เราใช้นะครับ สองเดือนก็ถือว่าเกือบสองเดือนก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันไปเรื่อยนะครับ ถ้าได้ย้ายมาก็จะเอามาทุกสายพันธุ์ที่ผมมีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็พยายามจะทำเป็นแปลงเพาะพันธุ์นะครับ เพาะพันธุ์โดยเฉพาะเลยพันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยคั้นน้ำนะครับ ตรงที่บ้านแล้วนี้ เพราะว่ามันน่าจะมีเวลาให้กับเขามากกว่า การดูแลก็จะใกล้ชิดมากกว่าเอาไว้ที่สวนนะครับ เพราะสวนกับบ้านมันก็ บางทีมันก็อยู่ไกลกันอยู่นะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ